ก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ
โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับให้กับชาวจังหวัดตรังนะฮะที่สำคัญที่สุดคือคุณจะได้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงนะครับมีความเสถียรมีความมั่นคงแล้วก็ถึงแม้กระทั่งฝนตกฟ้าร้องมีพายุเข้าคุณก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณได้อย่างเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับในวันนี้ก็ยังไงก็ใครที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านใช้นะฮะหรือว่าใครที่กำลังมองหาอินเทอร์เน็ตใหม่ที่เร็วแรงกว่าเดิมนะครับก็แวะมาดูได้นะครับที่บูธของ ทรู ออนไลน์ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากมากเลยทีเดียวปรบมือดังๆให้คุณนิววงศกรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 